สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ได้เจอกับไอ้เก่งแหมแล้วนะครับผม หลังจากตี้เฮาห่างหายก๋านทำง่ามก๋งเฮาไปหลายๆ คลิปเลยนะครับผม คลิปนี้ไอ้เก่งจะมาทำง่ามก๋งนี่ครับ ไม้ไอ้มะขามนะครับ ใหญ่ๆ แบบนี้นะครับท่านผู้ชม มาดูกันฮะว่า หลังจากที่ทำเสร็จแล้ว รูปร่างหน้าตามันจะออกมาประมาณไหนนะครับ มาดูครับ โอเคครับ ก่อนที่จะไปทำนะครับ ไอ้เก่งจะมาแนะนำอุปกรณ์ในการที่จะทำง่ามก๋งของเฮาในครั้งนี้นะครับ นึ่งครับ นั่นก็จะมีเลื่อยตั๋วน้อยๆ นี่ตั๋วนึ่งนะครับ นี่ แล้วก็อันที่ขาดไปบ่ได้นั่นก็คือ มีดประจ๋ำช่องของเฮานะครับ ตั๋วนี้แหละครับผม ตั๋วนี้ใจ๊ทั้งเหลาแล้วก็ใจ๊ทั้งปลอกนะครับ ใจ๊ปอกเปลือกมันเนาะ ตั๋วนี้นะครับ มาครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเฮามาปรับแต่งรูปทรงมันก่อนเนาะ ก่อนตี้เฮาจะเหลากั๋นนะครับ มาครับ จะแป๋งนะครับ เฮาจะใจ๊มีดปอกหรือว่าถากไอ้ตั๋วนี้ออกก่อนเนาะ เพราะว่าตั๋วนี้มันเสียนะครับ ถ้าเฮาบ่ปอกหื้อมันเต้ากั๋นแล้ว สังเกตดูฮะ ตั๋วนี้มันจะเสียนะครับ เฮาต้องถากตั๋วนี้ออกก่อนนะครับ แล้วก็ไอ้ถากตั๋วนี้หื้อมันไอ้เต้าๆ กับตั๋วนี้ก่อนนะครับ มาครับ เริ่มกั๋นถากตั๋วนี้ก่อนนะครับ เพื่อปรับองศาหรือว่าปรับไอ้มุมมันเนาะ มาครับ จะสังเกตนะครับว่าไอ้ตั๋วนี้มันเสียเนาะ เฮาบ่สามารถที่จะปอกหรือว่าทำหยังมันได้นะครับ ตั๋วนี้ต้องถากทิ้งนะครับ ต้องถากจ๋นนั้นมันเห็นเนื้อในเนื้อแก่นมันแล้วนะครับ นี่เข้าสู่แก่นนะครับท่านผู้ชม นี่ นี่เฮาก็จะถากออกประมาณนี้นะครับ ตั๋วนี้ทำก๋านเหลาได้เนาะ แล้วเฮาจะถากตั๋วนี้ต๋ามนะครับ ว่าหื้อมันเต้าตั๋วนี้นะครับ นะครับ หลังจากตี้ถากไอ้สองข้างนี้เสร็จแล้วนะครับ ดูฮะ มันจะเต้ากั๋นแล้วเนาะ เต้ากั๋นแล้ว ถ้าหากว่าเฮาบ่ต้องก๋านหื้อง่ามมันกว้างเกินนะครับ เฮาจะปอกตรงนี้หื้อมันเล็กน้อยที่สุดนะครับ แล้วก็แต่เฮาจะหาเอาถากตั๋วนี้ออกดีกว่านะครับ ถากออกเพื่อตี้ว่าบ่หื้อง่ามมันกว้างเกินนะครับ ถากสองข้างนี้ออกครับ นี่สองข้างนี้ออก ถากสองข้างนี้ออกเลยนะครับ ปึ๊บ ออกแบบนี้เลย มาครับผม ทำก๋านถากออกนะครับ โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้เราถากข้างแล้วก็ถากไอ้ตรงหน้านี้ออกแล้วนะครับดูฮะ แบบนี้เลย ตรงๆแบบนี้นะครับต่อไปก็เราก็จะเหลาตัวนี้เนาะเหลาตัวนี้ตามดูฮะว่า เราจะต้องการง่ามมันกว้างขนาดไหนนะครับนี่ฮะ แบบที่ไอ้เก่งเคยบอกนะครับว่าแบบหนังสติ๊กของไอ้เก่งนั้นแต่ละคนนั้นจะทำเหมือนกันนะของไอ้เก่งนั้น จะงมออกไปด้านหลังนะครับเวลายิงเขาจะยิงแบบนี้นะครับแบบนี้นะฮะมาครับท่านผู้ชมทำการเหลาแล้วก็ ควักตัวนี้ออกก่อนกันนะฮะ ว่าเราต้องการรูปทรงว่าจะต้องการความกว้างมันของง่ามนั้นกว้างขนาดไหนนะครับ ง่ามกงในครั้งนี้มีอุปสรรคครับท่านผู้ชมนั่นก็คือมันมีตาหรือว่ามันมีกิ่งออกมาตรงนี้เนาะเราจะต้องตัดตัวนี้ออกก่อนที่จะทำการเหลานะครับซึ่งการเหลานั้นถ้าหากมีตาแบบนี้จะเหลายากขนาดนะครับมาครับเดี๋ยวเก่งขออนุญาตตัดแล้วก็ค่อยๆควักมันออกเนาะ นะฮะตัวนี้นะฮะต้องตัดออกนะครับ ทำการเหลาได้แล้วครับเพราะว่าตัดตาตรงนี้มันออก เรียบกริบแล้วครับผม ในเก่งได้ปลาท่านผู้ชมมา ทำการถ่ายคลิปนะครับ บนอ่างเก็บน้ำที่เก่านะครับ มีครั้งหนึ่งมีคลิปหนึ่งนะครับที่ ไอ้เก่งขึ้นมาถ่ายบนนี้นะครับ แต่จุดที่เราถ่ายครั้งก่อนนั้นจะอยู่ด้านล่างปุ้นนะครับผม หน้าอ่างเก็บน้ำนะครับแต่วันนี้เรามาถ่ายด้านบนเนาะลมมันจะเย็นๆหน่อยนะครับ โอเคครับท่านผู้ชมสำหรับการทำง่ามกงของเราในครั้งนี้นะครับ ดูรูปทรงมันก็จะดูแปลกๆตาหน่อยนะครับผม เนื่องจากว่า มันเหลายากครับท่านผู้ชม เพราะว่า ไม้มะขามที่อ้ายเปิ้นตัดมาให้เก่งแปลงนั้น มันค่อนข้างจะกึ่งดิบกึ่งแห้งนะครับผมมันเลยเหลายากนะครับและอย่างหนึ่งก็คือตามันอยู่ตรงนี้เนาะตั้งแต่เริ่มคลิปเนาะที่เก่งบอกนะครับว่ามันจะเหลายากนิดนึงนะครับผมรอ มันแห้งแหมหน่อยเดี๋ยวเก่งจะปรับแต่งรูปทรงให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ เดี๋ยวไอ้เก่งจะเอาอิงเอาแบบนี้เลยนะครับผม นี่เลย อิงแบบเอาที่ original มาเลยนะครับ <laughs> แบบต้นแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราลองมามัดแล้วก็เราลองมายิงกันนะครับ ผมว่า มันจะยังคงความแม่นก่อนนะครับ เดี๋ยวไอ้เก่งขออนุญาตตัดโซนนี้มันสั้นนิดนึงเนาะแล้วก็ตัดปลายตรงแหลมๆนี้ออกนะครับ แล้วก็มาทำการมัดครับมาครับผม เดี๋ยวตัดตัวนี้ต่อนะครับ ตัดตัวนี้มันสั้นลงนิดนึงเนาะ กว่าจะขาด นี่ครับ ตัดเรียบร้อย ออกมารูปทรงแบบนี้เลย ง่ามกงของเรา เดี๋ยวเราจะบากตรงนี้นิดนึงนะครับ เพื่อที่จะมัดเชือกมันเนาะ มาครับผม เรียบร้อยครับ พร้อมที่จะมัดหนังกงแล้วนะครับผม หนังกงไอ้เก่งก็เตรียมของหนังกงไอ้เก่งมาเรียบร้อย ทำการมัดมาจากบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะมัดประกอบกับตัวนี้แล้วเราลองมาลองยิงกันเนาะ ว่าความแม่นหรือว่า มันพอจะได้ทิศทางก่อนนะครับ มาครับ โอเคครับผม ดูมาดูกันครับ <laughs> ขากรุงตุ้ยนุ้ยของเราในครั้งนี้ว่า ความแม่นหรือว่าความเสถียรของลูกกระสุนนั้น มันจะมามกประมาณไหนนะครับผมโอ้โหแต่ใหญ่ใหญ่มากๆเลยครับ <laughs> โอ้ มาครับเดี๋ยวเก่งไปเก็บก้อนหินแล้วเรามาลองกันดูนะฮะว่าลองประมาณสัก5ลูกเนาะว่ามันจะโดนเป้าที่เรา เอาไว้ก่อนนะครับ โอเคครับท่านผู้ชม ไล่เก็บต่ำแน่เนาะก้อนหิน เลยที่เราจะใช้ทำลูกกระสุนของเรานะครับ5ลูกเนาะ หาลูกที่มัน กลมๆหรือว่ามนๆที่สุดนะครับ ทีนี้ได้มา3แก่น ตอนนี้เก่งเก็บ ก้อนหินของเขาได้5ลูกแล้วนะครับผมได้5แก่นแล้วไอ้เก่งจะเอาเศษท่อ PVC เนี่ยนะครับ ไปซูปลัก ไอ้ตรงปุ้นนะครับผมห่างจากนี้ไปประมาณ8 เมตรได้นะครับ มาครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเก่งไปเสียบตัวนี้แล้วเรามาลอง ความแม่นหรือว่าความเสถียรของหนังสติ๊กที่เราทำนะครับผมว่าไอ้บ้าๆบอๆอันใหญ่ๆแบบนี้มันจะโดนเป้ากันนะครับผมท่านผู้ชมไปครับเดี๋ยวเก่งไปตั้งตัวนี้ก่อนนะครับผม ตรงปลายลักตรงนี้นะครับตรงปลายนิ้วมือเก่งเนี่ยฮะมันจะเป็นเป้าที่เรา ไปตั้งไว้ตะกี้นะครับผมนั่นก็คือเศษต่อ PVC นี่ครับกระสุน5ลูกนะครับเราจะมาลองดูฮะว่าผม อยู่ตรงปลายนิ้วมือเก่งเนี่ยนะฮะไอ้เก่งจะนั่งอยู่ตรงนี้ลองให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ5ลูกครับผมว่ามันจะโดนบ่โดนนะครับ เรียบร้อยครับท่านผู้ชม โอ้ย ลูกแรก นี่ก้อนหินที่อยู่ในมือนี่นะครับ นี่ โอ้ย ตกไปหนึ่งลูก โอ้ย ลูกแรกก็โดนแล้ว นี่ <laughs> ไปครับ ไปเก็บ โอ้ เลย เลย ลองเป้าใหม่ ลองเป้าใหม่ โอ้ ตะกี้ต้อปิวเลยนะครับ ไอ้เก่งก็เลยหาขวดน้ำอัดลมมาลองสี่ลูกตี้เหลือเนี่ยนะฮะ ว่าสี่ลูกตี้เหลือนั้นมันจะโดนสักกี่ลูกนะครับผม หรือว่าบ่โดนสักลูก มาชมกั๋นแล้วครับ เป้านี่จะใหญ่กว่าเก่านะครับท่านผู้ชม โอ้ พลาดไป โอ้ ตะกี้ฟลุกเลยก้า โดนแล้วครับท่านผู้ชม ลูกที่สองครับ ลูกที่สองโดนไปแล้วครับ ลูกที่สามปิวแน่ๆ โอ้ โดนลูกเดียวครับผม โอเคครับท่านผู้ชม สำหรับการทดสอบนั้น บ่ว่ามันจะฟลุกหรือว่ามันจะแม่นนะครับผม สรุปก็คือไอ้ง่ามหนังสติ๊กตี้เฮาทำนั้น ความเสถียรนั้นก็โอเคอยู่นะครับผม แต่ไอ้เก่งจะต้องไปทำลูกกระสุนตี้มันเป๋นดินเนาะ ต้องไปปั้นเองนะครับผม เพราะว่าตะกี้ไล่เก็บบ่าหินต๋ามนี้ยิงนะครับ โอเคครับท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ คลิปทำง่ามก๋งหนังสติ๊กตุ้ยนุ้ยของเฮาในครั้งนี้ ไอ้เก่งขออนุญาตรบกวนเวลาของท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม ไว้คลิปหน้าไอ้เก่งจะมารอหื้อมันแห้งๆ แล้ว เฮาค่อยมาแต่งลวดลาย หรือว่าเฮาอาจจะแต่งรูปทรงมันหื้อมันงามกว่านี้นิดนึงนะครับผม เพราะว่าอย่างตี้ไอ้เก่งเกยบอกไปนะครับว่าไม้นี่มันกึ่งแห้งกึ่งดิบนะครับผม ก๋านเหลานั้นมันยากนะครับ รอหื้อมันแห้งแต๊ๆ ไอ้เก่งจะมาเหลาหื้อท่านผู้ชม แล้วก็เฮาเปลี่ยนรูปทรงของน้องตุ้ยนุ้ยของเฮาว่ามันจะเปลี่ยนรูปทรงแล้วมันจะออกมาประมาณไหนนะครับผม ขอบคุณทุกๆ ท่านนะครับผมที่รับชมมาถึงครั้งท้ายๆ นี้ คลิปวิดีโอนี้ไอ้เก่งขออนุญาตรบกวนเวลาของท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชม น้องตุ้ยนุ้ยของเฮาแม่นอยู่นะครับผม บ่ว่าจะฟลุกหรือว่าความเสถียรของมันได้ แต่มันก็ยิงได้นะครับท่านผู้ชม